อันนี้นะครับ งานติดตั้งที่ถูกต้อง สายไฟจะเป็นแบบสามเฟส ขออนุญาตทำคลิปนิดนึงนะครับ
ได้เลยครับ
อันนี้งานติดตั้งที่ถูกต้องนะครับ ต้องทำแบบนี้นะครับ นะสายจะมาแบบเป็นสามเส้นนะครับ มีสายกราวมาด้วยในตัวนะครับ นี่นะครับ ต้องแยกทุกตัวแบบนี้นะครับ อันนี้คือทำถูกต้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝาหน้าฝาบนต้องใช้แบบนี้เท่านั้นนะครับ ฝากถึงช่างติดตั้งด้วยนะครับ นี่นะครับ การใช้งานจะแยกกัน อันนี้ทำถูกต้องครับ เนี่ยสายที่มีสายกราวจะต้องเป็นแบบนี้นะครับ มันจะเป็นสายที่มีหนึ่งสองสามเส้นนะครับอ่าอันนี้เขาเดินดีมาก อันนี้ทำดีมากนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ งานติดตั้ง